ตกใจขี้เล็ดแล้วเพื่อนกูเดียว ตอนเดียวไปถึงบ้านปีก็เข้าห้อง นักกาเข้าห้องเลยกวาดบ้านให้เรียบร้อย ไปถึงบ้านเลยกวาดบ้านให้เรียบร้อยกวาดใยแมงมุมกะ ซักเสื้อผ้าถูบ้านให้เรียบร้อยล้างถ้วยล้างจานให้เรียบร้อยขัดห้องน้ำให้เรียบร้อย ไม่ยันจะไม่ให้นอน ขัดห้องน้ำเสร็จแล้วซักผ้าเสร็จแล้วล้างขวดนมลูกเสร็จแล้วเข้านอน ในห้องฉันซื้อนุ่นมา20 สอบแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้จุกทีค่ะเลือกลูกในนุ่นออกให้หมดเสร็จแล้วก็จุกนุ่นจุกนุ่นเสร็จแล้วเย็บเย็บแล้วก็นอนค่ะ เด้ง ใช่
มึงซื้อค่าแควให้กู20
ใช่
กูไม่รอดได้รอดฟ้าเลย มันให้ไปจุกนุ่นอยู่ลูก
ผมนายดูแลเพื่อนกู
ตึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงอ่ะดึกกะแจวายปักง่ายลงดึกกะตึกตึกกะแจวายอมหน้ารำบ่ ชอบกง รำกันร้อยตายเตะแดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้นอ๋อกูชอบนะเดี๋ยวเพลงกูร้องเป็นเป้ตามใจนักร้องในตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้ไรก็เจ้ากองเพลงอันไอ้ไรไอ้จังจี้ใบเล็บครุฑนะ ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บครุฑ เพลงไอ้น้ำตาเมียหลวงอันกูร้องบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเฒ่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวชายคา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองหนู ทำได้สั้นควายแล้วก็เท้าแข็งปอง เฮ้ยแล้วก็นุกกันเลือดใหญ่นี่จริงลองเป็นเป้ของนุกก็เป็นเนี่ยโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ควร
ก้องก้อย
ก้องก้อยแหละที่ว่าไอ้นักร้องชื่อเลยที่เราสื่อสารชอบตึงเราไม่เราตีตุกที่เราตั้งบนหัวเนี่ยเดินตูนตูนของหลวง ยังเป็นของแก กูร้องเป็นตุกทำไมของกู เพลงกับกูร้องได้ชาติแรกของตา ของนู้นปล่อยแต่เลยร้องเป็นนี่กูตั้งแต่ยอดรักจะลักตู้จ้ายันสั้นว่านไปวันลูกเป็ดซ่อนเป็ดได้ตู้นู้นไอ้ได้ปุ่มพวงดวงอาทิตย์ ไอ้ได้ต้นกีรีซี่ประตู เสรีลุงตีออกลุงระว่างไอ้ตีออกว่างได้เลยเปรเดอร์ ลองเป็นเนี่ยก้องเปลื่นโปร่งเล่นนั่นจับว่าเพื่อนอันนี้เปลี่ยนอะไรก็มันเนี่ยสาระเอก็เอยอเคยมีอำนาจเหลือเอ่ยนะเคยเอ่ยเคยปลา มีเคยชายใจสบายเรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคย ทุกคนละไม่ว่าใครๆอบต.ผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออกไปเที่ยวด้านนอกไปหาสามเชย ลักเบี้ยของเมียในพอง พาไปหาละออง ไปหาน้องนางเคย ทุกคนละไม่ว่าใครเล่า คนแก่